จะอยู่ในหัวข้อนะครับการฝึกเรียงทางคอร์ดเพื่อฝึกอิมโพไวนะครับวันนี้ครูตั๋วมีทางคอร์ดนะครับมีประมาณสักสี่ทางคอร์ดนะครับแล้วก็ มีทางคอร์ดลงจบนะครับเขาเรียกว่าหลักการแบบ two five one นะครับ two five one ในทางนี้ก็คือคอร์ดสองคอร์ดห้าแล้วไปคอร์ดหนึ่งนะครับตามหลักการที่ หลายๆท่านได้ ฝึกมานะครับหรือว่าเป็นหลักการที่ทั่วไปที่เขา ส่วนมากจะนำมาใช้นะครับทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเนาะนะครับในท่อนที่จบนะครับครูตั๋วจะอธิบายเป็นลักษณะโน้ตในกระดานแล้วกันนะครับอ่ะมาดูติดตามรับชมครับ ขั้นแรกนะครับเราเขียนคีย์มาก่อนนะครับคีย์ที่ครูตั๋วจะเอามาครับก็คือคีย์ C เนาะ อ่ะคีย์ C คีย์ตัวนี้นะครับคีย์ C นะ คีย์ C จะเป็นโน้ตตัวที่หนึ่งเนาะขั้นข้างบนจะเป็นเลขคอร์ดนะครับอ่าคีย์ในคีย์ C นะครับมันก็จะมีคีย์ C เป็นคอร์ดที่หนึ่ง D minor เป็นคอร์ดที่สองนะครับ E minor เป็นคอร์ดที่สาม F เป็นคอร์ดที่สี่ G เป็นคอร์ดที่ห้า A minor ตรงนี้นะ เป็นคอร์ดที่หกนะครับ B ตรงนี้เป็น B half dim เป็นคอร์ดที่เจ็ด แล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะครับคอร์ด C ตรงนี้เป็นคอร์ดที่แปดนะครับทีนี้ครูตั๋วขอย้ำนิดนึงตัวนี้นะครับอาจจะเป็นคอร์ดเซเว่นได้นะครับคอร์ดที่ห้านี่เนาะเขาเรียกว่าเป็น dominant seven ได้ นะครับอ่ะทีนี้มันมีเงื่อนไขว่านะครับเวลาเราเอาโน้ตคอร์ดมาเรียงนะครับเรารู้จักคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดหกคอร์ดเจ็ดแล้วก็คอร์ดแปดแล้วเรารู้จักแล้วนะครับเราเรียงไปนะครับเพราะอ่าตามหลัก diatonic ธรรมดานะครับทีนี้เราจะเอามาใช้เราต้องเรียงใหม่เราต้องเข้าใจโครงสร้างอ่ะครูตั๋วเขียนเลขไว้ตรงนี้นะครับหลักการเรียงใหม่นะครับคอร์ดที่หนึ่งนะครับครูตั๋วเอามาครับคอร์ด C เอามา ทีนี้ข้ามไปครับคอร์ดที่หกครับครูตั๋วเอาคอร์ดไหนมา A minor นะครับหกคือ A minor ดูดีนะครับต่อไปคอร์ด C คอร์ด F ครับ ห้าคอร์ด G นะครับแล้วก็ อ่าไปครับบทที่สองอันนี้บทหนึ่งนะ C A minor F G ต่อไปบทที่สองครับคอร์ด C นะครับก็คือคอร์ดหนึ่งนั่นเอง A minor นะครับเอาคอร์ดหกมาอีกนะครับ F นะครับเอาคอร์ด C มาต่อไปคอร์ดนี้นะครับบทนี้ครูตั๋วเราจะลงจบแล้วท่อนนี้จะลงจบนะครับต่อด้วยสองคอร์ดสองคือคอร์ด D minor นะครับ แล้วก็คอร์ดห้าคอร์ด G เนาะ อ่าคอร์ด G มีเราจะใส่เป็น จี เซเว่น ก็ได้หรือว่า G ธรรมดาก็ได้นะ G dominant ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ลงคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ด C นะครับนี่แหละสูตรนะครับคำว่าสอง ห้า หนึ่งคือคอร์ดที่เขาลงจบนะครับคอร์ดสองนะครับ คือ D minor ไปหาคอร์ดห้าแล้วก็ลงจบคอร์ดหนึ่งตามสูตรที่ครูตั๋วได้เขียนไว้ข้างบนเนาะนะครับอ่าการเรียงคอร์ดแล้วก็การลงจบแบบสอง ห้า หนึ่งนะครับเราจะมาฝึกวันนี้นะครับอ่าพอเข้าใจแล้วนะครับทีนี้ครูตั๋วจะอัดทั้งบทที่หนึ่งนะครับบทหนึ่งเนาะสี่คอร์ดแล้วก็บทสองนะครับรวมตัวกันเนาะอ่าทีนี้มาดูนะครับขออนุญาตอัด กดอัดสักครู่เนาะจังหวะที่ครูตั๋วเลือกนะครับอ่าทีนี้มาดูนิดนึงมันจะเป็นจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะล็อกเนาะอ่าครูตั๋วจะเปิดให้ฟังก่อนเนาะ อ่าแบบนี้นะครับ อ่า อ่าแบบนี้ครูตั๋วขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับจังหวะแบบนี้นะ ตึกตึกโต๊ะอย่างนี้นะ อ่าเป็นป๊อปล็อกธรรมดาครับอ่า ต่อไปนะครับอ่าคุณตัวจะอ่าจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ one two three four one two three คอร์ด C F คอร์ด C นะครับ บทแรกคอร์ดห้า บทสอง A minor บทสองครับต่อไปลงที่ D ลง C อย่างนี้นะอ่านะครับทีนี้พอเราได้แล้วอ่าลักษณะเราได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาวางคอร์ดว่าเราจะเอาคอร์ดละกี่ห้องเช่นเมื่อกี้ครูตัวเล่นคอร์ดละห้องนะหนึ่งตะตึดตะดึง A minor นี่คือลง C อย่างนี้เนาะ คอร์ดสองคอร์ดห้า แล้วก็คอร์ดหนึ่ง นะครับเรื่องมันจบอ่ะทีนี้เรารู้แล้วเราเราฟังจังหวะได้แล้วเรามีจังหวะในใจแล้วทีนี้ลองอัดดูนะครับ อ่าโอเคนะครับคุณตัวเริ่ม two three four บทแรกนะครับคอร์ดหกครับ อ่าโทษทีโทษที แป๊บนึง ลืมบอกนะครับอ่าเวลาอัดนะฮะเวลาอัดคุณตัวอัดมาตั้งคอร์ดนี้นะนะครับเดี๋ยวจะได้เข้าใจกันคอร์ดที่หนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามนะครับอ่าบทแรกนะครับคอร์ดหนึ่งคอร์ดหก คอร์ดสี่คอร์ดห้านะครับแล้วคุณตัวจะต่อบทสองเลยสี่อ่าหนึ่งหกสี่แล้วก็สองแล้วห้าแล้วหนึ่งลงอย่างนี้เลยนะเอาเราจะได้นับกันว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะครับชุดนี้นะครับบทที่หนึ่งกับบทที่สองคือประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองนั่นแหละอ่า เตรียมตัวครับป้าย four คอร์ดสี่ บทสองนั้นนะครับ อ่า อ่าเราได้แล้วนะครับทีนี้มาชี้ครับ คอร์ดสี่ครับ คอร์ดห้า C นะครับคอร์ดสอง A minor D E minor G C นะครับต่อไปคุณตัวเริ่มต้นเลย นะครับข้อสี่ อ่า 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 ต่อไปนะครับเวลาเราฝึกเมื่อกี้เห็นไหมครับ ระวังลูกจบตรงนี้นะครับตึง ตึงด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 ึง นะพอตัวลงแบบสอง ตาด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 านะครับทีนี้ ประโยคต่อไปพอเราได้แล้วนะเราจะต้องหาเมโลดี้มันมาเข้าเช่นข้อแรก C เนาะดา ตึดตึตา ดาตืดาดึงนีดาดีดาดีเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับเบอร์แรกเนาะต่อไปเบอร์สองตืดาตีอาตืดดาตีอาดึงดาดิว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 ดีดาดืดาดืดาดา จบอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็หาเบิร์ดใส่อ่าทีนี้อ่ะลองดูครับอีกรอบนึงครับเมื่อกี้ตัวหาเบิร์ดแล้วนะแล้วก็หาเมโลดี้ใส่แล้วเอาลองดูครับ อ่า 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 นะครับอ่า กลับมาอีกเรื่อง อ่า ขยายเบิด อ่า อ่าพอเข้าใจเนาะนี่คือหลักการง่ายๆนะครับเราเอาคอร์ดมาก่อนแต้ว แต้ว แต้ว แต้วแล้วก็แต้วอ่าทีนี้ เรารู้แล้วนะทีนี้ครูตัวจะย่อย่อเข้าไปนะครับเจาะเจาะประเด็นเข้าไปว่าสมมุติครูตัวเล่นเฉพาะตรงนี้นะครับอ่าทีนี้อ่าขออนุญาตถ่ายเอานิดนึงนะครับ ครูตัวจะเล่น C ตรงนี้ A minor เอาท่อนสองเลยนะครับ F D minor แล้วก็ G ลง C เลย อย่างนี้เนาะ อ่าเอาขออนุญาตช้าๆแล้วกัน นะครับเอาสักความเร็วสัก อ่า ความเร็วสักเจ็ดสิบแล้วกันอ่าประมาณนี้เนาะ อ่าสมมุติครูตัวเล่นให้ดู C อ่าอย่างนี้นะอ่าทีนี้ครับลองไปดูครับ เตรียมตัว two three four คอร์ด C A minor F D minor ลง C อ่า คอร์ด C มา A minor อ่า D minor อ่าขึ้นมา อ่า อ่าแบบนี้ก็ลงสวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวว่าไหม อย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวแบบที่สาม แบบนี้ก็ได้นะครับอ่า เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเป็นการลักษณะการฝึกรูปแบบง่ายๆนะครับโดยสังเคราะห์จากคอร์ดนะครับแล้วก็ทางเดินคอร์ดนะครับเมโลดี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับถามว่าอันนี้ยังไม่เจาะลึกเรื่องเจาะลึกเรื่องหลักการฝึกอิมโพไวส์นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ครูตัวจะพูดเรื่องคอร์ดสองห้าหนึ่งให้เข้าใจก่อน นะครับทีนี้ สมมติมันเป็นคอร์ดอื่นอ่ะสมมติครูตัวเอานิยามนะครับของคอร์ด G มาแล้วกันนะอ่ะสมมติ อ่ะเอาคีย์ใหม่นะคีย์ C ไปละทีนี้ครูตัวจะเอาคีย์ G ตรงนี้เนาะ ยกตัวอย่างให้เห็นเด็กสักสักข้อหนึ่งนะครับ ทางคอร์ดจะใช้ทางคอร์ดเดิมเลยก็คือหนึ่งหกห้าหนึ่งเนาะ อ่าแบบเดิมนะครับ อ่า พอเราจะคิดคอร์ดใหม่นะครับเราก็เอาทางคอร์ดมาครับกด G ครับ อ่า A minor B minor ครับ C นะครับคอร์ดห้าก็ D E minor ครับ อย่าลืมนะตรงนี้จะเป็นเซเว่นก็ได้นะ นะครับแล้วก็คอร์ดหก E F กับ F sharp half dim เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคอร์ด G นะครับอ่าทีนี้ เราก็มาเปลี่ยนคอร์ดครับ ตัวขออนุญาตลบออกนะ ลบทางคอร์ดเก่าก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่าให้เราเกิดความเข้าใจง่ายๆเวลาฝึกคอร์ดเนาะคอร์ดหนึ่งคอร์ด G นะครับเราลากมาเลยคอร์ดหกนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคอร์ด E minor เนาะ อ่าต่อไปคอร์ด C ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าคอร์ด C นะนับงาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับต่อไปคอร์ดห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคือคอร์ด ดี เซเว่น นะครับคอร์ดหนึ่งคอร์ด G คอร์ดหก E minor คอร์ดสี่ C คอร์ดห้า อ่าคอร์ดสองนะครับก็คือ E minor อ่า คอร์ด ห้านะครับก็คือ ดี เซเว่น อ่า ดี เซเว่น เนาะ แล้วสุดท้ายก็คือคอร์ดหนึ่งก็คือ G นั่นเองอ่า แค่นี้เองนะครับเวลาหลักการเล่น นะอ่ะทีนี้มานะครับมาลอง เกาดูนะครับอ่ะคุณตัวจะใช้เทคนิคเดิมเลยคือคอร์ดเดิมนะครับโต๊ะตึกตึกโต๊ะอ่าทีนี้เปลี่ยนคอร์ดนะก็คอร์ดหนึ่งเป็น G นะครับ G คอร์ด C อ่า G นะครับต่อไปคอร์ดสอง E minor ช้านิดนึงนะครับ C คอร์ดสอง ห้าแล้วก็หนึ่ง อ่านะขอแก้คอร์ดสองตัวนี้คอร์ดสอง A minor นะ A นะ A minor เนาะ ไม่ใช่ E นะโทษทีนะครับเมื่อกี้นะ A minor R แล้วก็ ดี เซเว่น นะครับต่อไปแล้วก็ลงมืออัดครับเหมือนเดิมครับ อืม two three ข้อแรกมา อ่า โทษทีครับ อ่าโทษที มันมีแท็กเก่าอยู่เนาะ อ่าคุณตัวอัดมาครับ G คอโนครับ คอ C คอ G เบอร์สองแล้วนะ E minor C คอสอง ห้า ลงหนึ่ง อ่าต่อไป อ่าไม่ลงจบนะครับ ก็เริ่มใหม่ อ่านะครับ อ่า นี่สองตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับก็ให้ทุกท่านเอาไปลองไปฝึกดูนะครับท่านอาจจะจำโครงสร้าง คอร์ดนะครับจากครูตั๋วได้เล่นไปวันนี้เนาะ ไปทีละคอร์ดนะครับไปทีละทางคอร์ดได้เลยนะครับเพื่อเอาไปฝึกเล่นนะครับเอาไปแบบครูตั๋วบอกก่อนนะครับก็คือเขียนโครงหนึ่งคือเขียนโครงสร้างคอร์ดขึ้นมาก่อนนะครับอ่า ว่าเราจะทำแบบลงจบแบบสองห้าหนึ่งนะแต่มีคอร์ดหนึ่งคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดหกเป็นตัวอย่างให้ดูคอร์ดเต็มนะครับเราจะใช้คีย์ D ก็เขียนเป็นโครงสร้างทางคอร์ด D ใช้คีย์ A โครงสร้างทางคอร์ด A ใช้คีย์ E โครงสร้างทางคอร์ด E ใช้คีย์ B ก็จะโครงสร้างทางคอร์ด B นะครับพอได้แล้วปั๊บนะครับ step ถัดมาก็คือยกตัวอย่างนะครับคอร์ดหนึ่ง คอร์ดหกคอร์ดสี่คอร์ดห้านะครับคอร์ดหนึ่งคอร์ดหกคอร์ด สี่คอร์ดสองคอร์ดห้าแล้วก็ลงจบเป็นคอร์ดหนึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับไม่ได้ยากเลยไม่ได้ยากนะครับส่วนหลักการอิมโพไวท์นะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีเรื่องสเกลเรื่องคอร์ดนะครับอันนี้ครูตั๋วยังไม่ขอลงรายละเอียดเนาะขอให้ลงทางคอร์ดก่อนนะครับเพราะว่า สำคัญมากนะครับมันเป็นหัวใจใหญ่นะครับทางคอร์ดก็คือทางเดินคอร์ดก็คือหลักการเลยหลักการหลักเลยนะครับที่จะเราจะไปฝึกแต่งเพลงนะครับเราจะไปฝึกเป็นการอิมโพไวท์นะครับหรือว่าฝึกไปทำเพลงเป็นของตัวเองนะครับก็ต้องอาศัยหลักการนี้เนาะ นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เรื่องราวดีๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าคลิปนี้ครูตั๋วขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ